สวัสดีเพื่อนๆกับผม SANGOB NAOTHAISONG นำท่านผู้ชมมาเที่ยววัดไทยกรุงวอชิงตันดีซี เที่ยวชมบรรยากาศในช่วงสถานการณ์โควิด-19 วัดไทยกรุงวอชิงตันดีซี ยังไม่เปิดให้พุทธศาสนิกชนทั่วไปเข้ามาร่วมทำพิธีทางพระพุทธศาสนา และหวังว่าสถานการณ์โควิด-19 จะคลี่คลายไปในทางที่ดี ทางวัดถึงจะได้เปิดให้พุทธศาสนิกชนได้เข้ามาร่วมพิธีกรรมทางพุทธศาสนาในเวลาอันสมควรต่อไป วัดไทยกรุงวอชิงตันดีซี เป็นสถานที่เคารพสักการะกราบไหว้ของพุทธศาสนิกชน ซึ่งมีศาสนสถานที่สำคัญ คืออุโบสถทรงไทยสองชั้น เป็นที่ประดิษฐานพระประธานหลวงพ่อพระพุทธมงคลวิมลดีซี และหลวงพ่อองค์ดำ เป็นที่สักการะกราบไหว้ของพุทธศาสนิกชน ทั้งใกล้และไกล รัฐวอชิงตันดีซี รัฐเวอร์จิเนีย และรัฐเมริแลนด์ พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วัดไทยกรุงวอชิงตันดีซี ก่อตั้งขึ้นด้วยแรงศรัทธาของพี่น้องพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย โดยการนำของพระเดชพระคุณพระราชมงคลรังสี หลวงตาชี ซึ่งเป็นพระธรรมทูตต้นแบบในการปฏิบัติศาสนกิจ ณ ดินแดนประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งถือได้ว่าพระเดชพระคุณเป็นพระมหาเถระที่มาปฏิบัติศาสนกิจณดินแดนประเทศสหรัฐอเมริกายาวนานที่สุดในบรรดาพระธรรมทูตทั้งหลาย เนื่องจากว่าท่านได้มีอายุพรรษาอายุวัฒนมงคล 95 ปีในปีนี้ ซึ่งถือได้ว่าเป็นพระมหาเถระ และเป็นพระธรรมทูตต้นแบบ ที่เผยแพร่ธรรมะประกาศพระศาสนาในดินแดนประเทศสหรัฐอเมริกายาวนานที่สุดในยุคปัจจุบันนี้ และในปัจจุบันนี้สถานการณ์โควิด-19 ได้ระบาดไปทั่วสหรัฐอเมริกา กระผม จึงได้นำท่านทั้งหลาย มาเที่ยวชมบรรยากาศรอบๆบริเวณวัด หลังจากที่ทางวัดได้เปิด ให้สาธุชนได้มาร่วมทำบุญทำกุศลร่วมกัน ทางวัดก็จะแจ้ง ให้ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้ทราบโดยทั่วกัน หวังว่าในอนาคตข้างหน้า พุทธศาสนิกชนทั้งหลายคงจะได้มาร่วมทำบุญ ร่วมกับไหว้สักการะหลวงพ่อพระพุทธมงคลวิมลดีซี ที่เป็นพระประธานในอุโบสถ และหลวงพ่อดำ องค์ศักดิ์สิทธิ์ณ วัดไทยกรุงวอชิงตันดีซี วัดไทยกรุงวอชิงตันดีซีถือว่าเป็นศูนย์รวม ทางด้านวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม และเป็นนิมิตหมาย ในการ สร้างศรัทธาสร้างวัฒนธรรม ของชุมชนคนไทย ฝังรากลึก เป็นปึกแผ่น เป็นนิมิตหมายแห่งความรักความสมัครสมานสามัคคี ของชุมชนคนไทย ในวอชิงตันดีซี เวอร์จิเนียและรัฐแมริแลนด์เป็นอย่างดี หวังว่าโอกาสหน้าพบกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับ